มาถึงสนามข่าวออนไลน์ข่าวนี้นะครับเป็นภาพชุดที่มีการแชร์กันสนั่นเลยนะครับเมื่อวานนี้เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ภาพนิ่งไม่กี่ภาพแต่ว่าได้คะแนนความซึ้งใจไปเต็มๆเลยละครับคุณผู้ชมไปดูภาพชุดนี้กันนะครับนี่ครับเป็นภาพใบเสร็จรับเงินครับหลังจากที่ทหารเนี่ยเขาบอกไปกินก๋วยเตี๋ยวครับคิดเงินออกมาก๋วยเตี๋ยวสี่ชามสองร้อยเกาเหลาหนึ่งชามหกสิบบาทข้าวเปล่าสอง ยี่สิบบาททั้งหมดเนี่ยนะครับก็สองร้อยแปดสิบบาทครับแต่ว่าเขาบอกขออนุญาตแบ่งปันความรู้สึกดีๆที่มีให้พวกกระผมทหารรั้วของชาติเพราะว่าคิดเงินออกมาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมีส่วนลดครับให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเต็มๆเลยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ทิ้งท้ายบอกขอบคุณรั้วของชาติคนไทยอยู่อย่างอุ่นใจเพราะทหารเหล่านี้แหละครับ นี่ครับเขาบอกทันทีที่ได้อ่านบิลเนี่ย หลายคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยนะครับจริงแล้วการให้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของที่มีราคาค่างวดอะไรมากมายนะครับเป็นการแบ่งปันเล็กๆน้อยๆสังคมของเราก็จะน่าอยู่ขึ้นแล้วครับ